ตอนนี้เราออกจาก ไร่หวันซึ้งนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางกันต่อที่ บ้านรักไทยนะครับ ทุกคนนี่นะฮะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างบ้านรักไทยนะครับ ก็ทริปนี้สนุกสนานนะครับ อยากให้ทุกคนรักธรรมชาตินะครับ มาสัมผัสธรรมชาติ ธรรมชาติที่แท้จริง อากาศที่นี่จะดี มากๆเลยตอนนี้นะครับ ถ้าหน้าร้อนไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไม่เคยมาหน้าร้อน เคยมาแต่หน้าหนาวนะครับ นี่นะครับบ้านรักไทยนะฮะรักไทย6 กิโลเมตรนะครับ6 กิโลเมตร อาจจะใช้เวลาสัก10 นาทีนะฮะ เพราะทางจากโค้งแล้วก็ แคบนิดนึง แต่ทางดีนะครับ เป็นทางลาดยาง ระหว่างทางก็เป็นป่าสนนะครับ นี่ ซ้ายมือจะเป็นทุ่งนานะครับ ตามกันมาเลยนะครับทุกคน นี่เราเข้าสู่นี่นะครับบ้านรักไทยนะครับ นี่ซุ้มประตูนะครับ บ้านรักไทยก็จะดังเรื่องชานะครับ ชาจะเยอะมากนี่นะฮะซ้ายมือเป็นชาหมดเลยนะครับ ชาก็มี หลายสายพันธุ์นะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะชิมชากันด้วยนะทุกคน รสชาติจะเป็นยังไงนั้นเราต้องไปชิมกัน วันนี้ชิมชาบ้านรักไทยนะครับ วันนี้แดดดีมากเลยนะครับ ถ้าดูท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยนะไม่มีสักก้อนเลยนะครับดูนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ตอนนี้ ที่พักก็จะเต็มนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างนะครับ ช่วงนี้ต้องจองล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่จองก็ไม่มีที่นอนนะครับ นี่ ชานะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นชาหมดเลยนะครับ ว้าว ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะทุกคนเห็นไหมครับวิวนะฮะ นี่นะครับ หมู่บ้านรักไทย นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราจะหาที่จอดรถก่อนนะ ที่จอดรถเสร็จแล้วเราก็จะชิมชากันแล้วก็เดินเที่ยวสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจอดรถที่ไหนดี ตรงนี้อากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปชิมชานะครับทุกคน นะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่ขายชานะครับ ก็มีผลไม้อบแห้งนะครับ นี่ครับ มี อะไรบ้างครับผม มีมากมายนะครับ นี่ มีโบ๊ยเค็มมีทับทิมลูกพรุนนะครับ แล้วก็มีชานะครับ นี่ ชาก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นกานะครับ กาชานะครับ นี่ น่ารักน่ารัก นี่ชามีเยอะมากเลยนะครับ ราคาก็จะติดตามป้ายนะฮะ ถ้าคนที่อยากมา ซื้อเป็นของฝากนะครับ ยาหวานนะครับ 80 บาท นี่ชากุหลาบชาข้าวหอมชาหมื่นลี้ ยอดน้ำค้างตัวนี้นะครับ ที่ผมชอบมากสุดนะครับ ชาหมื่นยอดน้ำค้าง อูหลงเบอร์ 12 ก้านอ่อนนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ นี่เราจะมาชิมชากันนะทุกคน เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน อันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าชาอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยถามเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราชิมกันก่อน นี่เป็นชาหอมหมื่นลี้นะฮะ นี่ ว้าว กลิ่นหอมมาก นี่ดูครับ น้ำจะเหลืองๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นชาอะไรครับนี่
ไม่ใช่ว่ะ
อ๋อยอดน้ำค้างนะครับผม นี่เราสั่ง กับข้าวด้วยนะครับที่เอาผัดไซโยเต้ที่หนึ่งครับ
อืม
ยอดลันเตา
อืม
ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาหมั่นโถวสอง
อันนี้ราดข้าวหรือว่าเป็น
เอาเป็นกับครับผมครับขอบคุณครับผม เรามาชิมชากันต่อนะครับ รสชาติดีมากนะครับ เพื่อสุขภาพ ชิมชาพร้อมกับวิวสวยๆนะครับ ดูฝั่งนี้ครับผมบ้านรักไทย นะบรรยากาศดีมากนะครับผม อยู่ติดริมน้ำนะครับ นี่ อากาศดีมากเลยวันนี้ นี่นะครับ เป็นหมู่บ้านจีนนะครับ ทรงจีน ตอนนี้ก็คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็จะมาชิมชา มาพักผ่อนนะครับ จะมีลมพัด หน่อยๆนะครับ จะไม่แรงมาก สูดหายใจได้ลึกๆ เดี๋ยวสักแป๊บนึงจะพามาดูรอบๆนะครับ จะพาไปดูรอบๆ ตัวแรกที่เราชิมไปเมื่อกี้จะเป็นยอดน้ำค้างนะครับ ยายอดน้ำค้างคือชาที่เก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เก็บเฉพาะช่วงที่หน้าหนาวเท่านั้นนะครับ รสชาติจะดีมาก อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทางร้านมาให้เราชิมจะเป็นชาอูหลงนะครับ อูหลงสมนะครับ ตัวนี้จะเหลืองกว่านะครับแต่เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ รสชาติจะเหมือนกันไหมหรือว่าแตกต่างกัน แต่ตัวนี้กลิ่นจะ แรงกว่านิดนึงนะครับ
ก็ซื้อมาบิโล150ซื้อมาต่อไป
ตัวนี้จะออกหวานๆหน่อยนะครับเพราะมันผสมกับโสม
ซื้อมาบิโล 150 ทีเดียวเอาเฮเศร้าคุณไหมเอาเป็น50คุณไหมเพราะ ปอมันก็ซื้อมาเลย
นี่จะหวานๆนิดๆนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ
ที่ราคา
แต่ถ้าคนที่มาก็สามารถชิมได้ มีหลากหลายนะครับฝั่งนู้นนะครับ
100 บาทค่ะ
หลังจากที่เราชิมชากันเสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาชิมนี่ ผัดไซโยเต้นะฮะ ไซโยเต้ น้ำมันหอย
วันนี้ไม่มี
กรอบมากนะครับ
ที่ไหนอีกแล้ว
นี่ปกติจะกินกับหมั่นโถนะครับ หมั่นโถทอด มีนึ่งกับทอดนะครับ แต่เราสั่งทอด จะได้กรอบๆหน่อยนะครับ
ที่ไม่มีจ้า
เข้ากันมากแล้วก็ นี่ถั่วลันเตานะครับ ยอดถั่วลันเตา นี่จะปลูกที่นี่เลยนะครับผม ยอดถั่วลันเตากับไซโยเต้จะชอบอากาศเย็นหน่อยนะฮะ
เอาเหรอ
ลองชิมก่อน
เอา น้องไม่ดีกว่าอันนี้
กินคู่กับ
น้องก็ทำไป
หมั่นโถทอดกรอบ ข้างในนุ่มนะครับ ข้างนอกจะกรอบ เรามีนมให้ จิ้มด้วยนะครับ
เอาถึงแล้วเหรอ
สำหรับคนชอบกินหวาน ที่นมข้นนะฮะ เข้ากันมาก ตัวนี้จะกรอบนะครับกรอบ อร่อยมากนี่จะออก แบบไม่ค่อยกรอบนะครับ จะ เขาเรียกว่าไง จะนุ่มๆหน่อย ผมชอบกินตัวนี้มากกว่า กรอบๆดีแต่อร่อยมาก คือผักที่นี่สดมากนะครับ ปลูกแถวนี้เลยนะครับ
กินลงไหมมึงอ่ะ
ปลูกในน้ำเหรอ
นี่เพื่อสุขภาพด้วยนะครับผมดีต่อสุขภาพ
ฮะ ปลูกแถวเนี้ยปลูกในน้ำเหรอ
แล้วปลูกในน้ำ
ก็ปลูกแถวเนี้ย
อันนี้บนบกก็มีค่ะ
เอามาแถวนี้ตรงไหนอะคะ
เดี๋ยวเรามากินกันต่อยาวๆนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเดินทางกันต่อ จะไปที่ไหนนั้นยังไม่รู้ครับผม plan ของผมคือ ไม่มี plan นะครับคือแวะ ขับรถไปไหนก็ถ้าเจออะไรดีๆก็จะแวะ ให้ดูให้ชมนะครับแต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็เราจะไปไหนสักที่นึง เราติดตามกันนะครับขอบคุณครับ นั่งชิลๆนะครับริมทะเลสาบ ก็มีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับ เราจะเดินทางไปกันต่อแล้วนะฮะทุกคนนี่ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไม่รู้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปชมวิวกันนะครับ ตามมาเลยครับผม ตอนนี้ผมจะพาไปดูนะฮะ ไปดู วิว ของ บ้านรักไทยนะฮะ ทะเลสาบรักไทย อากาศดีมากนะครับ ดูขวามือครับผมนี่หมู่บ้าน จีนยูนานนะครับ สวยงามมากเป็นหมู่บ้านจีนนะครับ ระหว่างทางก็จะมีการขายของนะครับ ขายของที่ระลึกเครื่องดื่มส่วนเป็นชานะครับ ชาจะขึ้นชื่อนะครับ ตรงนี้ ชาที่นี่จะให้ชิมฟรีนะครับ ถ้าคนที่สนใจก็ ซื้อกลับบ้านได้ มีหมูกระทะด้วยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลาย คนก็จะมา ถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ตรงนี้ กลางวันก็แดด จะ ร้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่าไม่มากนะครับ ไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ นี่คือวิวหมู่บ้านนะครับ รอบๆนี่มีสาวด้วยนะครับสาว เราชิมชาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นทางซ้ายทางขวาครับผมตอนนี้ ต้องเลี้ยวขวานะครับ ทางซ้ายน่าจะเป็นขึ้นที่พัก ขวามือนั้นจะเป็นทางออกนะครับ นี่มีเรือด้วยนะครับ เรือจีนนะครับ เรือพายนะครับ ก็คนที่สนใจอยาก นั่งชม วิว ทะเลสาบก็มานั่งกันได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะครับ ว่าวิวจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะ ต้องนั่งเป็นคู่นะฮะนั่งคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อย คู่ก็จะดีนะฮะ ต้องหาคู่สักคนนะครับ ถ้ามาตรงนี้เพราะกลางคืนจะหนาวนะฮะ นอนคนเดียวก็จะ เหงานิดนึง สองคนก็จะดีหน่อย ถ้ามาหลายคนก็จะสนุกมากนะครับ จะได้เฮฮาปาร์ตี้ ตอนนี้เราจะพาไปดูไร่ชานะฮะ ที่รีวายรักไทยรีวายรักไทยนะ รีวายผมว่าน่าจะมีไวน์ด้วยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันมีไวน์ไหม แต่ผมจะชิมไวน์นะ เมาจะได้หลับสบาย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นั้นเราไต่ขึ้นไป นี่ไร่ชา แล้วก็รอบๆจะเป็นที่พักหมดเลยนะครับ มีไหเหล้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นเหล้านะครับตัวนี้ อยากจะชิม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ชิมไหม นี่เราจอดรถกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักนะครับ ที่พักก็จะมีบ้านเป็นชื่อนะฮะ เช่นบ้านชามะนาว บ้านชามะลินะครับ บ้านชาสีฤดู บ้านชาหลงจิง หลงจิงนะครับ บ้านชาทิพย์กวนอิม นะครับ นี่นะครับ บ้านก็ ลักษณะประมาณนี้ แต่ทุกคนถ้าใครอยากมาพักตรงนี้ก็ จองไว้ก่อนนะครับ จะดีมากนะครับ ช่วงเทศกาลหน้าหนาวนี่จะเต็มตลอดเลยนะครับ ที่นี่ บางทีต้องจองเป็นเดือนนะครับ ถ้ามาปุ๊บ จะมาพัก จะไม่ว่างนะครับ นี่นะ คนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนโน้นนะ มีศาลาด้วย แต่นี่จะเป็นทรง เกาหลีอ๋อไม่ใช่นะครับ ทรง จีนหมู่บ้านจีนนะครับ ทรงเกาหลีจะก็คล้ายๆเกาหลีอยู่นะ แต่ไม่ใช่ก็เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ระหว่างทาง นี่จะมีโคมไฟเป็นแบบประดับ เสาจากไม้ไผ่นะครับ กลางคืนก็จะมีสีสันอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นชาหมดเลยนะครับ ดูซ้ายมือครับผม ซ้ายมือของผมนะฮะนี่จะเป็นชา อูหลงนะครับ อูหลงที่ปลูกมัน ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ต้องเดินขึ้นนิดนึงนะ ประมาณน่าจะแค่5 นาที นี่ก็ ระหว่างที่ขึ้นไปก็ดูวิวข้างๆไปก่อนนะครับ บ้านก็มีหลายแบบนะครับ มาพักเดี่ยวก็ได้เป็นครอบครัวได้ตรงนี้จะมี2ชั้นนะฮะ แบบหลังใหญ่ก็มีนะข้างบน แต่จะเห็นวิวที่สวยมากนะครับ ไปเราขึ้นไปกัน ตรงนี้จะเป็น ซากุระนะครับซากุระ นี่นะ หน้าหนาวนี่ไม่รู้จะมีดอกไหม ถ้าใครอยากรู้ก็มากันเองนะครับ ตอนนี้ดอกยังไม่มีนะครับ ทางนี้จะไม่อนุญาตให้เข้าไปนะเพราะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับเป็นห้องพัก ของที่นี่นะครับ ของรีไวรักไทย ก็คนที่มาเที่ยวก็คือที่ถ้าไม่ได้พักตรงนี้ก็อีกฝั่งนึงนะครับที่สามารถเยี่ยมชมได้ แล้วก็มาถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมวิว กัน ตามมาเลยครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางเดินไม้ไผ่นะ ผมว่า แข็งแรงเพียงพอที่จะเดินนะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะครับ น่าจะเป็นบ้านดินนะครับของที่นี่ วิวสวยมากๆ ปกติตรงนี้จะเป็นช่วงเช้าๆนะครับที่คนมาเยอะมาถ่ายรูปตอนนี้แดดมาแดดจะแรงนิดนึงแต่ว่าไม่ถือว่าร้อนนะครับ ก็ไม่ร้อนมากเดี๋ยวเราไป อยู่ในร่มดีกว่า เพราะตรงนี้ แดดแรงเหลือเกิน ดำอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ดำเยอะกว่านี้นะฮะ และแล้ว เราก็ถึงศาลาตรงนี้นะครับตอนนี้เย็นสบายว้าวดีมากตอนนี้อยากให้ดูวิวก่อนนะครับก็จะพามา ชมอีกที่หนึ่งนะครับที่ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักเหมือนกันนะครับจะเรียกว่าชาสานะครับ นี่ก็จะเห็นวิว อีก วิวหนึ่งนะครับตอนนี้จะใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่นะ วิวทะเลสาบ หมู่บ้านรักไทยนะครับตรงนี้นี่นะครับอันนี้จะเป็นบ้านพักเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเป็นสไตล์จีนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับดูวิวข้างล่าง และข้างบนก็จะเป็นแคมป์นะฝั่งทางเมียนมานะครับ ข้างบนนะครับแต่เราจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่นะ บรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่นะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านในหุบเขาเลยนะครับ หมู่บ้านในหุบเขา แล้วก็จะมีทะเลสาบอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีหมู่บ้านรอบๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพักผ่อนกันนะครับ มาดูบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะ ที่บ้านรักไทยนะครับ ตอนนี้ ให้ดูวิวรอบๆนะครับ นี่นะ ก็ติดตามกันได้นะครับผม นะครับ คอนพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนต่อก็รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับผม